ค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่ 44 นะคะ จงหาสมการเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นตรง 4x บวก 3y ลบ 5 เท่ากับ 0 และอยู่ห่างจากจุดลบ 2 1 เท่ากับ 1 นะคะ ขั้นแรกนะคะ นักเรียนก็ทำการวาดนำสมการที่ได้มาวาดเส้นตรงก่อนนะคะ จะวาดเส้นตรง 1 เส้นได้ เราจะต้องทำการหาจุดตัดแกน x กับจุดตัดแกน y นะคะ จุดตัดแกน x ก็จะได้ว่าค่า y มีค่าเป็น 0 พอ y มีค่าเป็น 0 0 คูณ 3 ก็ได้เป็น 0 นะคะ อันนี้ก็หายไป พอนี้หายไปปุ๊บ ก็จะเหลือแค่ 4x ลบ 5 เท่ากับ 0 4x จึงมีค่าเท่ากับ 5 และ x จึงมีค่าเท่ากับ 5 ส่วน 4 นะคะ พอ 5 ส่วน 4 ปุ๊บ โดยประมาณนะคะ ก็จะได้เป็น 1.2 แล้วก็วาดพอตกราฟนะคะ จุด 2 ก็คือประมาณนี้นะคะ จากนั้นหาจุดตัดแกน x เสร็จแล้วทำการหาจุดตัดแกน y หาจุดตัดแกน y ค่า x มีค่าเป็น 0 นะคะ พอ 0 คูณ 4 ก้อนนี้ก็จะหายไปนะคะ จากนั้นก็จะได้ว่า 3y ลบ 5 เท่ากับ 0 3y จึงมีค่าเท่ากับ 5 และ y จึงมีค่าเท่ากับ 5 ส่วน 3 หรือมีค่าเท่ากับประมาณ 1.67 นะคะ เราก็ 1.67 ก็ประมาณนี้ แล้วก็ทำการวาดรูปนะคะ ลากเส้นตรง เราก็ได้เส้นออกมาแล้ว เส้นดังกล่าวของครู ครูจะหมดให้สมการนี้คือ L1 นะคะ L1 ของครูก็คือ 4x บวก 3y ลบ 5 เท่ากับ 0 นะคะ ต่อไปก็พอจุดลบ 2 1 นะคะ x ลบ 2 y เป็น 1 ก็คือจุดประมาณนี้นะคะ เขาบอกว่าจงหาสมการเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นตรงนี้ เราก็จะบอกว่าเส้นตรงดังกล่าวครูจะให้สมการเส้นตรงเนี้ยเป็น L1 นะคะ L2 นะคะ L1 ใช้ไปแล้ว เส้นตรงนี้ต้องตั้งฉากนะคะ ครูก็วาดรูปเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นตรงดังกล่าวนะคะ เส้นตรงนี้ เป็นอันไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าจะเป็นอันไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวก็จะตั้งฉากกับ L1 อยู่ดี แต่ทีนี้นอกจากเงื่อนไขของความตั้งฉากกันนะคะ ยังมีอีกเงื่อนไขก็คืออยู่ห่างจากจุดเนี้ยจะต้องเป็นระยะทาง 4 หน่วย ก็จะได้ว่า รูปดังกล่าวก็จะมีลักษณะเป็น ตรงนี้นะคะ d เท่ากับ 1 นะคะ 1 หน่วย แต่ทีเนี้ย เส้นตรงนี้ก็ตั้งฉากถูกไหมคะ แล้วก็อยู่ห่างเป็น d เท่ากับ 1 แต่ทีเนี้ยมันไม่ใช่มีเพียงเส้นเดียวนะคะ เส้นมันมี2เส้น ก็คือเส้นนี้ด้วยอีกเส้นหนึ่ง ซึ่งเส้นนี้ก็ตั้งฉากเช่นเดียวกันกับ เส้นที่แล้ว แล้วก็อยู่ห่างจากจุด -2 1 ที่เป็นระยะทาง d เท่ากับ 1 หน่วยเช่นกันนะคะ ทำให้เราทราบว่า L2 ที่เรากำลังจะหาได้นะคะ มี2สมการนะคะ หรือ2คำตอบนั่นเอง ทีนี้การที่เราจะหาคำตอบได้ นักเรียนจะต้องทำการนะคะ สิ่งแรก ทำการหาความชันก่อน เพราะเนื่องจากความชันของเรานะคะ มันตั้งฉาก กันนะคะ ก็จะทำให้เราทราบว่า m1 คูณกับ m2 จะมีค่าเป็น -1 นะคะ ก่อนสิ่งอื่นใดๆนักเรียนต้องทำการกำหนดให้ก่อนนะคะ กำหนดให้ L1 ก็คือ 4x บวก 3y ลบ 5 เท่ากับ 0 ขั้นแรกเราจะทำการหาความชันก่อน ความชันที่ว่าคือความชัน L1 นะคะ หรือ M1 นั่นเอง ก็จะได้ว่า M1 มีค่าเท่ากับ เนื่องจากเรารู้ว่า เส้นตรง2เส้นนะคะตั้งฉากกัน เราจะรู้ว่า m1 คูณกับ m2 มีค่าเท่ากับ -1 เพราะว่าเส้นตรง2เส้นตั้งฉากกันนะคะ ทีเนี้ยข้อมูลที่เราจะรู้ก็คือข้อมูล m1 นะคะเราไม่ได้หาความชัน m1 นะเราจะหาความชัน m2 ถูกไหมคะ เราก็จะได้ว่า หาความชัน m2 เราก็แทนค่า m2 หาได้จาก m1 คูณ m2 เท่ากับ -1 ฉะนั้น m1 ของเราจะรู้ได้อย่างไร ก็คือจะรู้ได้จากตัวนี้นะคะถ้าโจทย์ให้สมการรูปทั่วไปมาความชันที่จะหาได้ก็ได้มาจากลบ a ส่วน b นะคะ m2 คงค้างเอาไว้ เพื่อให้ง่ายเดี๋ยวเราแทนค่าไปเลยนะคะก็จะได้เป็นลบ a ส่วน b แต่ทีเนี้ยเนื่องจากมีลบ a ส่วน b 2 ครั้งครูก็จะทำการเขียน a ของ m1 ก็คือ a ห้อย1 b ห้อย1ของ m2 ก็เป็น a 2 b ห้อย2นะคะ ทีเนี้ยพอเรา คิดมาถึงขนาดนี้แล้วปุ๊บเราก็จะรู้ว่า ลบพอไปคูณกับลบสิ่งที่ได้ก็จะได้เป็นบวกนั่นเองอันนี้ก็จะหายไป พอนี้หายไปปุ๊บก็จะได้ว่า m ไม่ใช่ m นะคะก็จะได้ว่า a 1ส่วน b 1คูณ a 2ส่วน b 2นะคะเท่ากับ -1 ข้อมูลที่เรารู้ของ a 1ก็คือ4และ3นะคะก็จะได้ว่า a เท่ากับ4 b เท่ากับ3นั่นเอง a นี้ก็เป็นในห้อย1กับ b ห้อย1นะคะ4กับ3ก็จะได้ค่าเป็น4ส่วน3คูณ a 2ส่วน b 2ก็จะได้เป็น -1 3มันหารอยู่นะคะย้ายไปคูณ4มันคูณอยู่ย้ายมาหารนะคะก็จะได้เป็น a 2ส่วน b 2เท่ากับ-3ส่วน4นะคะ เนื่องจาก-3ส่วน4นะคะ ครูสามารถเขียนได้หลายแบบนะคะ อีกแบบหนึ่งที่ครูสามารถเขียนได้ก็จะได้เป็น3ส่วนลบ4นะคะ หรือเราจะเขียนว่าลบ3ส่วน4ก็ได้นะคะ ความหมายเดียวกัน ทีเนี้ย แล้วเราจะเป็นอย่างไรดีล่ะ เงื่อนไขที่ครูมักพูดเสมอของรูปทั่วไปที่ครูต้องการนักเรียนทำเหมือนกันทุกคนก็คือ ครูต้องการให้ a ของเรามีค่าเป็นบวกเสมอ ฉะนั้น a ที่มีค่าเป็นบวก ก็ควรจะต้องเป็นรูปนี้ถูกไหมคะ เพราะ a ที่ได้จะมีค่าเป็น3นั่นเองถูกไหมคะ เดี๋ยวครูจะเอารูปนี้มาใช้งานนะคะ ก็จะได้ว่าดังนั้น a 2ของเราก็มีค่าเป็น3และ b 2มีค่าเป็นเท่ากับลบ4นั่นเอง พอรู้ a รู้ b เราสามารถหาสมการเส้นตรงได้แล้วค่ะ